ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าร้านขายขนมนะคะ เหมือนแบบขายขนมหลากหลายและและเราก็เจอขนมภาษาจีน
สมุยค่ะสมุย
มะพร้าวกรอบสมุยที่บ้านเราไม่มีอะที่นี่ไม่มีขายอ่ะ
แสดงว่า แสดงว่าอะไรดีอะ
import อย่างเดียวอ่ะ เป็นอ่าชื่อก็บอกว่าเป็นไทยกัวอะไรสักอย่างอ่ะเป็นน่าจะเป็นร้าน
สินค้าจากไทยค่ะ แต่กูไม่เคยเห็นเลยสมงสมุยมะพร้าวกรอบ
ข้างบนชั้นนู้น ข้างบนชั้นนู้นเป็นโกแก่โกแก่
อ่า
นี่ เจอมาม่าแล้ว
มาม่าไทยค่ะ อยู่ที่ไชน่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
เจอมาม่าแล้ว ตัวเฉา ซานอะไรนะซื้อ
เขาบอกจาน
ซานซานควายค่ะซานควาย
จานควายก็คือสิบห้าบาทของไทยนะคะ
สาก็ประมาณประมาณสิบห้าบาทซานควายก็ประมาณ
ถึงว่าล่ะเพื่อนเราบ่นแพงกันจังเลย
แพง แพงเหมือนกันนี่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 
มันคืออะไรคะ
สับปะรดสับปะรดกวนค่ะ แม่เซียนโพนะคะ จากเพชรบุรีนะคะ
เคยกินเหรอคะ
ไม่เคยกินค่ะมันเขียน มันเขียนไว้นะคะ มีอะไรอีกคะไปทางนู้นค่ะ ไปทางนู้นค่ะ
อ่านี่ค่ะ
นี่นี่
มีล่าค่ะ
นี่นี่ coffee เป็นคล้ายๆแบบของโอท็อปนะ มันจะอยู่ตามแบบร้านขายของโอท็อปที่บ้านเรา อันนี้เขาก็ export มาถึงที่นี่กันเลยทีเดียว แล้วก็ที่นี่ก็
Import นะครับ Import
import เข้ามานะคะไทยแลนด์เรา export เจ้านี่ออกมา และ China ก็ import เจ้านี่เข้ามาขายค่ะ ก็น่าน่าจะแพงอยู่เหมือนกัน
เยี่ยมเลยค่ะ
แต่ละอย่างนี่ราคาก็เยอะทั้งนั้นเลย
นี่นี่นี่เห็นไหมอ่านชื่อภาษาจีนขึ้นบนขึ้นบนไป
อ๋ อ
นี่ครับไทกัว
ไทกัวเวียนหนานอะไรอ่ะ ซื้อปิ่น แปลว่าร้านขายสินค้าไทยแล้วก็เวียดนาม ในนี้ไม่ได้มีแต่สินค้าไทยอย่างเดียวมีของเวียดนามด้วย ภาษาจีนพูดอะไร ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อร่อยนะ สมัยเด็กๆอ่ะ
อ๋อ นี่หมากฝรั่งสมัยเด็กหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่หมากฝรั่ง
ใช่ใช่ เฮ้ยมึงอยากกิน
มันไม่น่าจะใช่หมากฝรั่งนะ
นี่นะชื่อภาษาไทยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันจะคล้ายๆซูกัสแหละเออ
เออ แต่สิ่งที่สำคัญคือครับ
เดี๋ยวนี้ที่ไทยไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะ
สิ่งที่สำคัญคือนี่เห็นไหมเห็นข้างกล่องไหมภาษาไทยเลยจำหน่ายนะ
สองบาท พระเจ้าช่วยไทยกัวของแท้เว้ย
จำหน่ายโดยนะภาษาไทย
อ๋อ
แท้ๆเลยนะครับ ของกูหากล่องไทยก่อนมีไหม
ป้าเป็นคน
กล่องไทยนี่กล่องเวียดนาม
บอกเลยอยู่ที่ไชน่าถ้าอดอยากของไทยอย่ามาซื้อเชียวนะ กับไทยค่อยกินทีเดียวให้หายอดอยาก
เพราะว่า
แม่งแพง
เพราะว่าแพง
ถ้าของ
เยี่ย
มาก
ของของที่จีนนะ
แพงมากๆมาม่านี่แพงกว่าห้าสองเท่าเลย
ของไอ้ของไทยอ่ะ เฮ้ย
ใช้
สองเท่า
ผม
คำว่าแพงเยี่ยๆดีกว่าไหม
เฮ้ย ครับผมเพิ่งเจอครับ คุณเห็นไหมครับ คุณเห็นไหม
ยาดม
นั่นคือโป๊ยเซียนครับ
โปยเซียน
ไปไปไปซูมซูม
มึงเดินเดินไป
อุ้ย
ซูมซูม
เดินไปเดินไปเดินไป
ครับ
อ่ะนะครับ
นี่ครับยาดมตาโป๊ยเซียน
นี่นะคะ ยาดมตาโปยเซียนนะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่มัน
ตาตะขาบ
ยาดมตาโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทา
เฮ้ยนี่เฮ้ยมึง นี่ไง ยาอม ยาอมอยากกินยาอมไม่ใช่หรอยาอมนี้
ตะขาบห้าตัว
ตาตะขาบได้ผลดีมากนี้
นี่ ไทเกอร์สมุนไพร
ยาหม่องยาหม่อง
ยาพรวัดพร มีอะไรอีกมีกระต่ายบินไหม
เออ มีกระต่ายบินไหม
ไม่มี
ก็ไม่รู้สินะ
อันนี้ของประเทศลาวชัวร์เลยภาษาเนี้ย ภาษาเวียดนาม
เวียดนามเปล่า
เวียดนามเวียดนาม
ไม่ใช่ไม่
เวียดนาม
ก็ไม่รู้สินะ สมัยเราเด็กๆใช้แต่ยากุ้งอะโดนแล้วโคตรแสบเลย
ยากุ้ง
ยากุ้งคืออะไรวะ
คืออะไรวะ
มันเป็นยาค่ะ มีรูปกุ้งสองตัวอยู่หน้ายา ขวดคล้ายๆน้ำปลาขวดเล็กๆ
ก็เลยเรียกยากุ้ง นี่นี่ดูกล่องแม่งอย่างอย่างแจ่มอะกล่อง กล่องมันเรียงเป็นลายได้เลยนะแจ่มมากเลย
ทำออกมาดีมากเลยครับ
มีหน้าคล้ายนั่นเลยเท่งเถิดเทิง
เฮ้ยคุณคุณรู้จักไหมถั่วที่ประเทศไทยกินแล้วมันถั่วเม็ดใส่ในกล่องอ่ะเออนี่มันย
ก็โกแก่นั่นไง
ี่ห้อโกแก่อ่ะเออจะอยู่ตรงนู้นครับ
โกแก่ นะครับ ดูกัน
อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวคุณเกริ่นไม่ฟังอยู่
ไหนว่าโกแก่ เจอแล้วครับบนชั้นวาง
ดินแดง บ้านกูไม่เจอนะ
สิบห้าหยวนค่ะสิบห้าหยวน
ที่มินิมาร์ทก็มี
ห้าหยวนก็คูณห้าไปนะครับก็รวมๆแล้วก็คือเจ็ดสิบห้าบาทนะครับตอนหนึ่งตอนหนึ่งกระป๋องนะครับ
แพงอยู่นะคะ
แพงแพง
อาจารย์แล้วก็ถ่ายรูปจังเลย ยิ้มหน่อยค่ะ
อันนี้คือคุณครูคองธรรมนะครับซึ่งชื่อภาษาจีนเขาคือหวงเหล่าซือนะครับ
ก็ติดตามมาทำสารคดีก็ร่วมกับลูกๆศิษย์ทุกคน
ขายอะไรเนี่ยครูจะขายหน้ากูเนี่ย
รับรองว่าได้เบื้องหลังไปให้น้องๆดูแน่นอนเลย
เออก็เราก็อยู่อยู่ม หก กันแล้วนะเออปีนี้ขึ้นม หก ก็เดี๋ยวก็
ไหนๆก็จะออกแล้วก็สักหน่อย
จะออกแล้วก็ทำให้หน่อยเขาให้เขาหน่อยไป
ไปไปต่อ
ทำสารคดีให้น้องๆดู
เดี๋ยวผมพาไปซื้อของมาม่า ไปพาไปซื้อของไปคัดก่อน อ่า